สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวปุกท่านนะครับ วันนี้จะได้ฟัง 7 ความจริงโหดๆเกี่ยวกับตลาดหุ้นครับที่นักเทรดทุกคนต้องยอมรับนะครับ ยิ่งคุณยอมรับได้ไวนะครับ การเทรดคุณก็จะยิ่งง่ายขึ้นครับ ไอเดียได้มาจากเป็นทวีตของคุณจูเลียนโกมานะฮะ Seven Truths about the Stock Market Trader Must Accept นะครับ 7 ความจริงเกี่ยวกับตลาดหุ้นครับ ที่นักเทรดจำเป็นต้องยอมรับ ถ้าคุณยอมรับไวครับ การเทรดคุณก็จะง่ายขึ้น แต่ถ้ายอมรับได้ยากการเทรดคุณก็จะยากมากตามครับจะว่าไปแล้วว่าการเทรดที่ไหลลื่นนะที่ทำเงินนะมันเป็นเรื่องของการยอมรับความจริงที่สามัญสำนึกมนุษย์อะรับไม่ได้ นี่พูดตรงๆนะ การเทรดเป็นเกมที่สวนทางกับธรรมชาติมนุษย์ครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ความฉลาดทั่วไปมนุษย์อะมันจะรับไม่ได้ครับเนี่ยแหละมันเลยขัดแย้งแล้วก็ทำให้เกมการเทรดนั้นมันทำให้มีผู้แพ้จำนวนมากไง แต่นั่นแหละก็เป็นโอกาสไง ถ้าคุณสามารถเปลี่ยนมุมมองยอมรับความจริงเหล่านี้ได้นะ คุณก็จะกลายเป็นคนส่วนน้อยครับ ที่จะมีโอกาสที่จะทำเงินจากตลาดได้ครับ อันนี้ก็ผมทำเนี่ยต่อเนื่องกับการที่ผมทำคลิปที่พูดถึงมังงะเรื่องของคุรุมินะฮะ คุรุมิจังนะอะไร FX Fighter คุรุมิจังนะฮะ แนะนำให้คุณลองไปหาอ่านดูนะ search Google นะครับคุณจะเจอแน่นอนครับ ผมไม่อยากจะชี้นำว่าอยู่ที่ไหนเพราะว่ามันน่าจะเป็นการแปลที่ยังไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์นะฮะ ดีมากครับทำให้คุณรู้จักความจริงของการเทรด โลกการเทรดแท้จริงถูกนำเสนอแล้วครับ ผ่านการ์ตูนฮะที่มันเป็นเรื่องจริงอะผมมองเป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าผมก็เคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อน ถึงแม้มันจะไม่บัดซบเลวร้ายเท่าตัวละครบางคนนะแต่ว่าก็อยู่โซนนี้ฮะนี่เป็นของจริงนะฮะเป็นเหตุการณ์จริง สถานการณ์จริงที่นักเทรดทุกคนต้องผ่านครับ ผมมั่นใจว่าทุกคนต้องผ่านเหตุการณ์แบบนี้โดยเฉพาะการเจอการขาดทุนและรับไม่ได้ แล้วก็การแก้แค้นฮะมีความเจ็บปวดทางอารมณ์ครับ มีการตั้งคำถามต่างๆนานาครับ แรงขับดันให้เราเข้ามาเทรดผมว่าใช่เลยครับ FX Fighter คุรุมิจังเดี๋ยวผมให้ลิงก์คลิปไปดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะ มาดูความจริงครับที่เนี่ยแหละ ความจริงที่ไม่ว่าคุณจะเทรดตลาดไหนนะจะเป็นนี้ฮะ หนึ่งคือ คุณไม่สามารถคาดเดาอนาคตได้ ไม่มีใครรู้อนาคตครับ 2. อะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกเวลาครับ 3. ความเสี่ยง คือสิ่งเดียวที่คุณควบคุมได้ครับ 3. สัญญาณที่แข็งแกร่งไม่ได้แปลว่าต้องชนะนะครับ 5. ราคาเคลื่อนไหวนะครับไม่ใช่ข่าวครับคือ ข่าวไม่ได้ทำให้ราคาหุ้น ขึ้นลงโดยตรงนะครับแต่อยู่ที่ demand supply นะครับ 6. Position size คือการบริหารความเสี่ยงที่แท้จริงครับแล้วก็ 7 คุณ จำเป็นจะต้อง เทรดตามเทรนด์ถ้าอยากได้เงินก้อนโตครับเนี่ยนี่เป็น ความจริงเกี่ยวกับการเทรดมาดูขยายความนะ คุณ ไม่สามารถ รู้อนาคตได้ครับคุณคาดเดาอนาคตไม่ได้ครับ แท้จริงแล้วเกมการเทรดโลกการเทรดไม่มีใครรู้อนาคต เป๊ะๆทุกครั้งตลอดเวลานะครับ โอเคแล้วมีคนเคลมใช่ครับมีคนเดาตลอดเวลาครับ มีคนเดาอนาคตตลอดเวลาแล้วก็มีคนเคลมว่าตัวเองเดาถูกตลอดเวลาแต่ ไม่มีใครที่จะเดาถูกทุกครั้ง win rate การเดาครับผมตีเลยนะ 20% คือหรูหราหมาเห่าแล้วครับนะฮะ ดังนั้น ไม่ว่าคุณจะฉลาดมากแค่ไหน คุณศึกษากราฟมากแค่ไหนนะครับ ก็ ไม่รู้ชัดว่าแท่งถัดไปจะเกิดอะไรขึ้นครับ การเทรดที่ทำเงินนะครับไม่ใช่การทำนายถูกเลยแต่การเป็นการบริหารจัดการครับเนี่ย management ฮะ risk reward management คือแก่นการเทรดครับไม่ใช่การทำนายตลาดนะฮะ ถ้า ราคา ไม่เป็นไปตามคาดก็คือความเสี่ยงครับ จัดการซะ ถ้าคุณจัดการความเสี่ยงให้ดีนะโอกาสชนะคุณครึ่งทางนะฮะ ในมังงะเล่มนี้นะครับ FX Fighter Kurumi จะบอกคุณว่าถ้า คุณไม่จัดการความเสี่ยงจะเกิดอะไรขึ้นครับมันจะส่งผล ร้ายต่อมาในแบบที่โอ้โห อาจจะทำลายชีวิตคุณได้เลยนะ ต่อมาครับข้อ2อะไรก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกเวลาเลยครับตลาด สามารถที่จะเปิดกลับลงได้ทันทีฮะ แกว่งแรง ไร้เหตุผลได้เสมอครับ ถ้าคุณ ไม่สามารถยอมรับ ข้อนี้นะผมว่าคุณอันตรายแล้วมีปัญหาครับ ก็ยังคงไปลงที่มังงะเล่มนี้นะคุณจะเห็นความจริงว่าเนี่ย สิ่งที่คุณคาดหวังอ่ะ อาจจะไม่เป็นตามคาดและมันก็จะ ทำลายความคาดหวังคุณเนี่ยที่กระทืบคุณนะย่ำยีคุณนะนี่เรื่องจริงฮะตลาดจะเป็นอย่างนั้นฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกเวลาครับ คุณต้องยอมรับครับ ถ้าคุณยอมรับไม่ได้นะคุณจะเถียงแล้วคุณจะแพ้ครับ คุณจะตอบสนองแบบแพ้ๆแบบโง่ๆแล้วก็ทำลายตัวเอง แต่ถ้าคุณยอมรับได้ คุณจะตกใจน้อยลงครับ และคุณจะ ให้ความสำคัญกับแผนรับมือแทนนี่แหละ มันจะลงไปที่การบริหารความเสี่ยงไง ข้อ3ครับความเสี่ยงคือสิ่งเดียวที่คุณควบคุมได้ครับ ความเสี่ยงคือสิ่งเดียวที่คุณควบคุมได้ คุณไม่สามารถควบคุมตลาดได้นะครับ ไม่สามารถควบคุมข่าวได้ ไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้ครับ คุณคุมได้มีเพียงแค่นะครับ position size จุดเข้าจุดออกครับ แล้วก็ความเสี่ยงแต่ละครั้ง แค่นี้ครับ จงโฟกัสในสิ่งที่คุณควบคุมได้เท่านั้น position size จุดเข้าจุดออก แล้วก็ ขนาดความเสี่ยงครับ ที่เหลือ ปล่อยวาง แล้วก็บริหารจัดการ ตามการเคลื่อนไหวราคา ตามสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ถ้าราคา ลงมาถึงจุดตัดขาดทุน ให้ stop จัดการซะ ถ้าราคาวิ่งขึ้นก็ trailing stop ตามครับ run trend ตามไปครับ แค่นี้ฮะ โอนอ่อนครับ โอนอ่อน ตามผู้ชนะ แต่เข้มงวดกับผู้แพ้ครับ อยากรู้เพิ่มเติมครับเนี่ยเคสจริงนะ ผมเชียร์สุดฤทธิ์นะครับกับมังงะเล่มนี้นะครับ ข้อ 4 ครับ สัญญาณที่แข็งแกร่งครับ ไม่ได้การันตีว่าคุณต้องชนะนะ คือนะครับโหเนี่ยหุ้นเนี่ย setup ระดับ A บวกเลยเนี่ย ตรงตามตำราเป๊ะ พื้นฐานมาพื้นฐานดี CANSLIM เป๊ะทุกข้อเนี่ย volume เข้าทุกอย่างแล้วมันจะวิ่งขึ้น ไม่การันตีนะฮะ ไม่การันตี นี่เป็นเรื่องจริงที่คุณต้องยอมรับให้ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ยกอย่างให้ครับ หุ้นตัวนี้โอ้โหพื้นฐานดีมากเลย ผ่าน CANSLIM เป๊ะๆ volume เข้า แต่ครับอยู่ๆครับนะฮะ อย่างเช่นหุ้นอเมริกาแล้วกัน ทรัมป์ดันประกาศสงครามไงโอ้โหชิบหายเลยครับ หุ้นพื้นฐานดี setup งามนะ เละฮะ นี่คือความจริงนะเนี่ย ความเสี่ยง คุณยังเป็นต้องนึกถึงเสมอ worst case ครับ นี่แหละทำไม stop loss จึงจำเป็นไง นี่แหละทำไม Position size จึงจำเป็นเพราะเนี่ยตลาด อะไรก็เกิดขึ้นได้มันสามารถเปิดแก็บลงได้ทันทีฮะ ถ้ามันได้รับ ข่าวร้ายความกลัวเข้ามานะ ดังนั้นฮะตลาด มันไม่สนความเห็นใครครับ Set up A บวก เป็นแค่ความเห็นนะฮะ Set up A บวกเป็นแค่ความเห็นนะครับไม่ใช่ความจริงครับเพราะอะไรครับ ตลาดนั้น อะไรก็เกิดขึ้นได้ ยอมรับความจริงข้อนี้ได้แล้วคุณจะให้ความสำคัญกับแผนการบริหารความเสี่ยงครับ 5 ครับราคาเคลื่อนไหวไม่ใช่ข่าวนะครับคืออะไรครับ ข่าวนั้นไม่ทำให้หุ้นขึ้นหรือลงโดยตรงนะ แต่ demand supply ต่างหาก ที่ทำให้ราคาเคลื่อนครับ นักเทรดที่เก่งครับจะดูว่าตลาดตอบสนองต่อข่าวอย่างไรไม่ใช่ว่าข่าวพูดว่าอะไรครับ อันนี้เป็นความจริงที่มันสวนทางกับ ความเชื่อตามธรรมชาติมนุษย์นะข้อเนี้ย มนุษย์เราอะมักจะคิดว่าถ้าข่าวดีหุ้นต้องวิ่งขึ้นสิใช่ไหมแต่ ในตลาดหุ้นนั้นอะมันมักจะ ทำลายความคาดหวังเสมอครับ ตลาด ข่าวดีครับโอ้ราคาช่วงแรกราคาเปิดแก็บลงเปิดแก็บขึ้นนะข่าวดีเปิดแก็บขึ้นเลย รายย่อยชอบมากนี่ข่าวดีหุ้นต้องวิ่งขึ้นแต่ว่านะฮะ อีกไม่นานครับ มันจะวิ่งประมาณสัก ที่ผมเจอไปคือ30นาทีครับวิ่งขึ้นนะ แต่จากนั้นฮะมันจะเททุบๆๆครับ กลับมาที่เดิมหรือไม่ก็ลงไปเลยครับกลืนกินแท่งที่ผ่านมาเลย เจอบ่อยครับนี่ฮะดังนั้นข่าวดีไม่การันตีว่ามันจะวิ่งขึ้นนะฮะ ข่าวร้ายก็ไม่การันตีว่ามันจะวิ่งลงนะ ตลาดมันจะมีอะไรที่ มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนเสมอดังนั้นอ่ะ อย่าเพิ่ง เฮโลตามข่าวครับอย่าเพิ่งกล้าตามข่าวดีอย่าเพิ่งกลัวตามข่าวร้ายรอดูก่อนว่า ราคามันตอบสนองยังไง การตอบสนองต่อราคาแหละมันเป็น ลูกเล่นนะ มันเป็นรอยเท้าของ smart money ครับ รอให้ทุกอย่าง มันฝุ่นตลบกันก็ได้ ค่อยเข้าครับนะใจเย็นใจเย็นนะฮะ ไม่ทันไม่เป็นไรครับนะมันจะเปิดกลับไปต่อไม่ปัญหาแล้วเพราะว่าอะไรครับ เราให้ความเสี่ยงมาก่อนไง ข้อ6ครับ position size คือการบริหารความเสี่ยงแท้จริงครับ position sizing ครับ การแบ่งเงินเข้าซื้อนี่แหละผมพูดบ่อยมากนะ ผมมี playlist เกี่ยวกับ position sizing เดี๋ยวให้ลิงก์ในคลิปแล้วกันให้คุณไล่ดูนะ นี่เป็นรากฐานสำคัญนะเพราะว่าการเทรดแท้จริงนะครับ อย่างที่บอกไปคืออะไรก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะ สัญญาณแข็งแกร่ง ก็ไม่การันตีว่าคุณชนะนั่นเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ดังนั้น position sizing ต้องออกแบบมาเพื่อจะป้องกันตัวคุณครับ คิดผิด เสียเท่าไหร่ นี่แหละคือขนาด position size ครับ position size ที่ดีฮะจะช่วยป้องกันตอนที่ราคาเปิดแก็บความผันผวนแล้วก็ ความผิดพลาดทางอารมณ์ครับ แม้ว่าดีลนั้นจะเป็น ระดับ A บวกก็ตามนะ Position sizing คือ basic ครับ มันคือกอไก่กอกาของการเทรด ต้องเรียนรู้ครับ ไม่ยากครับ ไม่ยาก ไม่ยาก position sizing ไม่ยาก แต่มันเป็นสิ่งที่มือใหม่มักจะทำตามไม่ได้ ถ้าคุณอยากรู้ ความแบบ นักเทรดที่มีปัญหาเรื่อง position sizing นะเนี่ย คุณอ่านนะมังงะ FX Kurumi นะ FX Fighter Kurumi ไปเห็นเลยว่าเออเนี่ย position sizing ที่แย่นะ มันจะนำพาไปสู่ ความเจ็บปวดทางอารมณ์ครับ การเทรดแก้แค้นแล้วก็ ฉุดคุณลงนรก ขุมที่ลึกกว่าเดิมฮะ7ครับ การเทรดตามเทรนด์เท่ากับการเล่นตามกระแสครับ หุ้น 80% ทั้งหมดนะครับ จะเคลื่อนตามเทรนด์ใหญ่ครับ ถ้าคุณอยากได้เงินง่ายนะ เทรดตามตลาดครับ เทรดไปตามกระแสตลาดครับ ทุกอย่างง่ายขึ้นครับ ถ้าตลาดเป็นขาขึ้นก็ long ครับ ซื้อแล้วถือยาวๆครับ ตลาดขาลงก็ short ครับ หรืออยู่เฉยๆได้ถ้าคุณไม่ถนัดนะครับ นี่ครับ อย่าสู้กับตลาดครับ อย่าเถียงตลาด อย่าเถียงแนวโน้มครับ แค่คุณไม่เถียงตลาดนะครับ อะไรก็ยังง่ายครับ แต่ถ้าคุณเถียงนะ ทุกอย่างจะยากครับนี่ฮะนี่เป็นความจริงที่ โหดร้ายครับ แต่ ถ้าใครยอมรับได้นะ การเทรดคุณจะง่ายขึ้นนะครับ ง่ายจริงนะ ง่ายจริง การเทรดแท้จริงมันควรจะง่าย ถ้าคุณยอมรับความจริงมันได้ครับนะเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ